สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายวันสิ้นโลก นิยายเรื่องนี้ใช้ AI ในการแปลหากชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ในคืนนั้นเพราะมีเหล่าสัตว์เลี้ยงของหัวหยางเฝ้ายามอยู่ภายนอกทุกคนจึงหลับได้อย่างปลอดภัยจนถึงดึกดื่น ทว่าอยู่ดีๆก็มีเสียงตุบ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 ดังขึ้นจากประตูหน้าแล้วตามด้วยเสียงอันดับดังคล้ายการทุบประตูจนพังโครมทำให้มีเสียงคำรามคล้ายสัตว์ร้ายพร้อมกับเสียงกรีดร้องของคนลั่นออกมา หัวหยางเพิ่งกลับมาจากบ้านหัวเฉินชิงไม่ถึงครึ่งชั่วยามก็ลุกพรวดไปดูพ่อกับแม่ในห้องนอนพบทั้งคู่ปลอดภัยดีจึงถือมีดเดินลงบันไดไปยังประตูหลังบ้าน เธอเห็นประตูหลังถูกทุบจนแตกละเอียดเป็นเสี่ยงๆและเห็นหัวเฉินชิงล้มคว่ำอยู่ใต้กองไม้ประตูที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆร่างเขาถูกเสือขาวของหัวหยางเพิ่งอุ้มมาจากพื้นที่ว่างพุ่งเข้าช่วยไว้พอดี แต่หัวหยางยังไม่ทันประมาทสายน้ำถูกปั้นเป็นโล่ให้ปกป้องด้านหลังทันที ว่าจู่ๆก็มีซอมบี้3ตัวโผล่มาพวกมันคือคนในหมู่บ้านที่ถูกกัดกลายร่างดวงตาพุ่งประกายความกระหายเลือดเมื่อตระหนักว่ามีเนื้อสดเฉียดเหนือหัวแต่กลับโดนโล่น้ำบังเอาไว้ มือมันจึงพยายามข่วนโล่น้ำอย่างบ้าคลั่ง อูเทียนฉีเหมิงอีและหวังหมิ่นไห่ได้ยินเสียงรีบตามมาช่วยส่งเปลวไฟสีส้ม3ดอกพุ่งเข้าหาหัวซอมบี้แต่ละตัว เปลวไฟเผาเนื้อและเลือดจนเละแต่ซอมบี้ยังไม่สะทกสะท้านกลับกระหน่ำข่วนโล่น้ำยิ่งแรง หัวหยางจึงถอยออกด้านข้างพลันเลื่อนไปแทงมีดลงกะโหลกซอมบี้ตัวหนึ่งแต่กลับไม่สามารถทะลวงกะโหลกแข็งได้มันบุกเข้ามากัดเธอเกือบสำเร็จ ในตอนนั้นเสี่ยวติงที่มาพักในบ้านเดียวกันถูกเสียงปลุกขึ้นมา เธอวิ่งมาดูเหตุการณ์แต่ยืนห่างออกไป ฮ่าฮ่าฮ่าเธอปลุกพลังน้ำได้เท่านั้นแรงเท่านี้จะฆ่าซอมบี้ได้ยังไงเสี่ยวติงหัวเราะเยาะ หัวหยางไม่ตอบแต่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองไร้การโจมตีที่รุนแรงพอซอมบี้3ตัวนี้เป็นซอมบี้ชนิดกึ่งกลางกำลังจะก้าวสู่ระดับ2เธอจึงเรียกเสือขาวจากพื้นที่ว่างมาช่วย เสือขาวไปจัดการพวกมันที่หลังบ้าน เสือขาวพุ่งเข้าใช้กรงเล็บสกัดพวกมันหันตามเสือขาวไปยังหลังบ้าน หัวหยางจะเรียกสัตว์พลังสูงตัวอื่นเพิ่มเติมแต่ทันใดก็มีเสียงคำรามอันแหลมคมกึกก้องข้ามแม่น้ำหลี ฝูงซอมบี้นับร้อยที่ยืนล้อมหน้าบ้านไม่ขยับเข็มขัดสัญชาตญาณรอคำสั่งทันใดเสียงคำรามนั้นก็ดังอีกครั้งพวกมันเคลื่อนตัวเข้าประชิด หัวหยางยืนตัวแข็งที่มองฝูงซอมบี้ที่คุ้นหน้ามากไปกว่า100ตัวเสี่ยวฮู่อ๋องก็อยู่ในนั้นด้วยเขากลับเป็นซอมบี้อีกครั้งรอยกัดต้องสูงกว่าระดับหนึ่ง ซอมบี้ยืนเฉยไม่โหยหาเนื้อแต่มีซอมบี้อีกเกือบ10ตัวที่กะโหลกแข็งเหมือนเกราะพันกึ่งกลางระดับ2แล้วเจ้าของเสียงคำรามเป็นใครหัวหยางใจสั่น กลางลำน้ำหลีเงาใหญ่ปรากฏขึ้นในความมืดโครงร่างบึกบึนดุจนักเพาะกายตัวยักษ์ย้ายดวงตาแดงฉานสองเขากระจายแสงวาวราวโลหะร่างกายกล้ามเนื้อแข็งแรงดุจภูเขาสลัก นี่คือวัวซอมบี้ขนาดมหึมา หัวหยางสัมผัสได้ถึงพลังไฟไหลลวนรอบกายมัน วัวซอมบี้ตัวนี้กำลังจะก้าวสู่ระดับ3หัวหยางกระซิบแก่ผู้ร่วมรบ ขณะนั้นหัวเฉินหมิงลีเซียวอวีเหมิงอีอูเทียนฉีหวังหมินไห่และหลี่หมิงฉียืนอยู่ด้านหลังเงยหน้ามองด้วยความหวาดหวั่นเด็กน้อยเหมิงหมิงหน้าซีดแต่กำหมัดแน่น เสี่ยวติงกับพ่อแม่ซ่อนตัวในบ้านไม่กล้าโผล่มาดู วัวซอมบี้คำรามอีกครั้งฝูงซอมบี้กว่า100ตัวเคลื่อนเข้าประชิดแผงขวางหน้าพวกเขา หัวหยางคิดจะให้เหมิงอีพาพ่อแม่และเหมิงหมิงกลับเข้าบ้านก่อนแล้วเธอจะเรียกสัตว์อาวุธหนักมาสู้ แต่ในตอนนั้น ประตูหลังบ้านปิดลงดังปัง หัวหยางหันไปเห็นดวงตาของหัวเฉินชิงที่เปื้อนความชั่วร้าย หัวเฉินชิง นายอยากตายหรือยังไงเธอตะโกน เธอจึงเรียกสัตว์พลังสูงทั้งหมดจากพื้นที่ว่างพร้อมกันเพื่อปกป้องครอบครัวและมวลมนุษย์แต่ยังมีซอมบี้ระดับ2กำลังจะวิวัฒน์และวัวซอมบี้ระดับ3พร้อมบุกทะลวงแนวหน้า พวกเขาจะเอาตัวรอดได้อย่างไรท่ามกลางฝูงซอมบี้เกิน100ตัวและสัตว์ร้ายระดับ3ที่ท้าทายความตาย ที่ปากหมู่บ้านต้าซิงมีสิ่งกีดขวางตั้งไว้แม้ปัจจุบันจะไม่มีคนเหลือจะเฝ้าพอมีเพียงซอมบี้5ตัวพยายามพังด่านไล่ฟาดประตูเข้ามา รถยนต์ของเซิงเหลียวกับพวกจอดลงตรงหน้าด่านพวกเขาลงจากรถอย่างเงียบเชียบใช้ดาบสั้นเฉือนคอซอมบี้ทั้ง5ตรวจกะโหลกและเขี้ยวของมันแล้วขุดเอาแก่นคริสตัล2เม็ดออกมา โชคดีได้มา2เม็ด เสี่ยวอูรับผิดชอบเก็บรวบรวมคริสตัลจากซากซอมบี้ระหว่างทางแต่ก็ยังบ่นพึมพำว่า เอาเข้าจริงก็มีแต่คริสตัลของพวกซอมบี้นี่แหละที่ใช้ได้โลกนี้ไม่ใช่ของคนจะอยู่จริงๆ พวกเขาตั้งใจจะขยับสิ่งกีดขวางออกทางรถเพื่อแล่นต่อไปแต่เซิงเหลียวสั่งให้ทุกคนนิ่งค่อยๆเสียงสองข้างหูแล้วสีหน้าของเขาก็มืดลง ลงจากรถเดินกันไปข้างหน้ามีเรื่อง หัวหน้าเดี๋ยวนี้โค้ชหลี่อยู่ที่นี่จริงเหรอกลัวท่านจะ ปากหมาอย่าเพิ่งพูดคำพยากรณ์ถ้าโค้ชหลี่กลายเป็นซอมบี้เรามาเปล่าเปลี่ยวเปล่าเปล่าเหรอ เซิงเหลียวรูดตัวขึ้นไปยืนบนกิ่งไม้ได้อย่างพลิ้วเกือบไม่ทันสัมผัสกับพลังระเบิดที่ร่างสูงโปร่งของเขาปล่อยออกมา หมู่บ้านนี้แปลกมากทุกหลังปิดไฟหมดยกเว้นบ้านหนึ่งหลังทางตีนเขาข้างบนยังสว่าง เสี่ยวอูลองขึ้นไปดูหน่อยของอะไรอยู่ตรงนั้น คำพูดยังไม่ขาดเสี่ยวอูก็ใช้สองตาแห่งสายลมของตนลอยขึ้นมาหาเซิงเหลียว ถ้าหัวหยางอยู่ที่นี่คงสังเกตได้ว่าตาแห่งสายลมของเสี่ยวอูคล้ายกับพลังลมของเสี่ยวลู่ สถานการณ์ในหมู่บ้านต้าซิงดูต่างออกไปพวกเขามาจากเมืองเอสทางบนถนนแทบไม่เจอซอมบี้ไม่เห็นคราบเลือดหรือหลักฐานการปะทะใดๆซึ่งทำให้ทหารรับจ้างผู้ช่ำชองรบจึงระแวง หัวหน้าที่นู้นมีซอมบี้เยอะกำลังล้อมคนอยู่ โค้ชฮาลีอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่า เสี่ยวอู่สำรวจต่อ ใช่นั่นโค้ชหลี่พวกเขากำลังโดนซอมบี้ล้อม ทันใดพื้นดินก็สั่นยวบราวกับแผ่นดินไหวเล็กๆเสี่ยวอู่บนต้นไม้ก็ตะโกนตกใจ หัวหน้าทางนั้นไม่ถูกต้องบางอย่าง เป็นวัววัวตัวนั้นอยู่ข้างหลังซอมบี้ดูเหมือนสั่งการฝูงซอมบี้ได้ อะไรนะ ไม่ใช่แค่เซิงเหลียวทหารหน่วยพิเศษ12นายบนต้นไม้ก็ช็อก พวกมันเชื่องหรือวัวสั่งการซอมบี้ได้งั้นเหรอ ทว่าเสี่ยวอู่ยังไม่หยุดพูดต่อ มีตั๊กแตนตัวใหญ่และลิงที่ใช้พลังพิเศษได้นั่นยังมีเสือเล็ก เป็นไปไม่ได้สัตว์เบี้ยนี่จะมีพลังพิเศษได้อย่างไรการฝึกฝนพลังสำหรับมนุษย์ชั้นเซียนยังยากจะตายจะไปง่ายๆสำหรับสัตว์ได้อย่างไร เซิงเหลียวขมวดคิ้วกระโดดลงพื้น เหล่าสรรพชีวิตจากสนามรบต่างดาวมาปรากฏที่นี่ ทันทีที่เซิงเหลียวเอ่ยคำว่าสนามรบต่างดาวก็ทำให้ทุกคนขนลุกซากซอมบี้และสัตว์พลังพิเศษเหล่านี้คือสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่พวกเขาเกรงกลัว ถ้าพวกมันโตขึ้นวันนั้นพวกเขาคงตายอนาถแน่นอน ตามผมไปลัดทางข้างๆซอมบี้เยอะเกินอาจมีสิ่งที่เราไม่รู้จักระวังกันไว้ถ้าไม่ไหวถอยก่อนเข้าใจนะ13นายถือปืน M6 และอาวุธเยือกเย็นครบมือที่เตรียมจากเมืองหงเฉิงสลายตัวเข้าสู่ความมืดมุ่งหน้าขึ้นลำน้ำไปยังบ้านที่ไฟยังสว่าง เสียงซอมบี้คำรามใกล้เข้ามาทุกฝ่ายที่ถูกบีบให้ออกมายังหน้าบ้านหัวหยางต่างก็ปักหลักสู้ เสี่ยวลู่และเสือขาวช่วยเบี่ยงเบนการโจมตีของวัวซอมบี้ไม่ให้มันเข้ามาในหมู่ซอมบี้เพื่อโจมตีพร้อมกัน ลิง2ลิง3และจินฉานเริ่มรัวอุ้งตีนใส่ฝูงซอมบี้ส่วนจินฉานใช้คลื่นเสียงชะลอฝูงซอมบี้ไว้บ้างแต่ทุกครั้งที่ฝูงหยุดชะงักวัวซอมบี้ก็คำรามปลุกฝูงให้กลับตามมา เสียงคลื่นเสียงจึงทำได้แค่ชะลอเล็กน้อย อูเทียนฉีใช้เปลวไฟโจมตีได้ไม่เกิน5ตัวพร้อมกันหากมากกว่านั้นพลังจะเจือจางลงเขายังอยู่ระดับหนึ่งความร้อนแค่กักขังซอมบี้ไว้ต้องใช้มีดหรือขวานจัดการทีละตัว หัวหยางกำลังจะอัญเชิญตัวจบเมื่อมีพลังสายฟ้าถูกปล่อยใส่ฝูงหลังบ้าน ซอมบี้ที่โดนสายฟ้าตายเป็นหย่อมๆยืนไม่ได้ถอยหนีหมดหนทางลุกขึ้นแต่ก็มีเพียงจุดเล็กๆในฝูงให้เห็นว่าพลังสายฟ้านี้ระดับสอง ใครกันมาช่วยพวกเขาด้วยสายฟ้าระดับสองทั้งที่พวกตนเพิ่งปลดปล่อยพลังได้ไม่กี่คน ทันใดมีเสียงปืนดังขึ้นจากหลังฝูงซอมบี้พร้อมเสียงพูดคุยข้างๆเสี่ยวอูแกจะยิงตัวตายหรือไงหัวหน้าไม่ให้ใช้ปืนเพราะจะเสียงดังดึงฝูงซอมบี้มา นั่นมันฝูงซอมบี้อยู่ตรงหน้าจะให้ยิงให้เงียบยังไง ไทจือมู่เหอพาเข้าไปช่วยคนก่อน รับคำสั่งหัวหน้า เสียงปืนดึงฝูงซอมบี้หันมาบรรดาซอมบี้ที่กำลังโจมตีหัวยางกับคนอื่นๆจึงถอยกลับหมดเหลือเพียงวัวซอมบี้ยืนแลกเปลวไฟกับเสือขาวและเสี่ยวลู่ หัวหยางชะงักเกรงเสียงปืนเหล่านั้นพวกเธอรู้ดีว่าในยุคสิ้นโลกมนุษย์ไม่ต่างจากซอมบี้ ทันใดชายสองคนใส่เสื้อเกราะฉับพลันโผล่มาใกล้หัวหยางเมื่อหัวหยางรับรู้พลังพิเศษของพวกเขาก็ตั้งท่าวางกำแพงน้ำขึ้นจะยิงสวน สองคนนั้นรีบชี้แจงเสียงสั่น เราไม่มีเจตนาเป็นศัตรู พวกเขาคือมู่เหอกับเทจือจากกลุ่มของเซิงเหลียวแม้จะเป็นกำลังอ่อนที่สุดแต่ทั้งคู่คือสายลับผู้ใช้พลังล่องหน พวกเขาเหลียวมองไปยังบุคคลที่อยู่ข้างหลังหัวหยางแล้วเอ่ยว่า นั่นโค้ชหลี่หรือเปล่า โค้ชหลี่เทิงชี้ผายตัวออกมาพยักหน้า ใช่ผมเองพวกคุณมาช่วยจริงหรือ ทั้งสองพยักหน้าเข้มแข็งจะยื่นมือไปรับตัวเขาแต่ทันใดมีเปลวไฟสองกองพุ่งชนกำแพงน้ำที่หัวหยางสร้างไว้ เปลวไฟไม่รวมกันกลายเป็นควันดำแล้วฉายกระจายใส่ขาทั้งสองให้ลุกเป็นไฟ หัวหยางที่ใช้พลังน้ำป้องกันมาตลอดเกือบหมดแรงระดับหนึ่งนี่บอบบางจริงๆสองคนนั้นกัดฟันเคลื่อนตัวฝ่าเปลวไฟเข้าใกล้แม้ขาลามไฟพุ่งขึ้นไม่สักครั้งพิสูจน์จิตใจและปณิธานอันแข็งแรง แต่พวกเขารู้ดีว่าบนสมรภูมิห้ามส่งเสียงครวญครางเด็ดขาดเพราะจะดึงฝูงซอมบี้กลับมา ที่ปากหมู่บ้านต้าซิงแม้จะมีสิ่งกีดขวางตั้งไว้แต่ไม่มีคนเฝ้าเหลืออยู่มีเพียงซอมบี้5ตัวที่พยายามพังด่านเข้ามา รถของเซิงเหลียวและพวกจอดลงตรงหน้าด่านพวกเขาลงจากรถอย่างเงียบเชียบใช้ดาบสั้นสังหารซอมบี้ทั้ง5ตรวจกะโหลกและเก็บแก่นคริสตัลได้2เม็ด โชคยังดีมี2เม็ด เสี่ยวอูรับผิดชอบเก็บคริสตัลจากซากซอมบี้ระหว่างทางแต่ก็พึมพำว่าคริสตัลที่ใช้ได้ก็มีเฉพาะพวกซอมบี้โลกนี้ไม่เหมาะกับคนอยู่จริงๆพวกเขาตั้งใจจะเคลื่อนสิ่งกีดขวางไปด้านข้างเพื่อแล่นต่อแต่ถูกเซิงเหลียวห้ามไว้เขาส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบและฟังเสียงสองข้างทาง ลงจากรถเดินกันไปข้างหน้ามีเรื่องแน่ หัวหน้าโค้ชหลี่อยู่ที่นี่จริงหรือกลัวท่านจะ พูดพร่ำทำไมถ้าโค้ชฮาหลี่กลายเป็นซอมบี้เรามาที่นี่ก็เปล่าประโยชน์ เซิงเหลียวพุ่งตัวขึ้นไปยืนบนกิ่งไม้ก่อนใครแม้จะยังไม่ทันสัมผัสพลังในตัวเขาก็กระโดดไปยืนตรงง่ามกิ่งได้อย่างพลิ้ว หมู่บ้านนี้แปลกทุกหลังปิดไฟหมดยกเว้นบ้านหนึ่งหลังทางตีนเขาข้างบนยังสว่าง เสี่ยวอู่ขึ้นไปดูหน่อยของอะไรที่นั่น คำพูดยังไม่ทันขาดตาแห่งสายลมของเสี่ยวอู่ก็ผุดขึ้นสองดวงพัดตัวเขาลอยขึ้นมาเคียงเซิงเหลียว การมาถึงหมู่บ้านต้าซิงแตกต่างจากทางมาจากเมืองเอสแทบไม่เจอซอมบี้หรือร่องรอยการสู้รบจึงทำให้ทหารรุ่นเก่าระแวง หัวหน้าทางนั้นมีซอมบี้เยอะพวกมันกำลังล้อมคนอยู่ โคชฮาลีอยู่ในกลุ่มนั้นไหม เสี่ยวอู่สำรวจต่อเช่นนั้นโค้ชหลีกับพวกเขากำลังถูกซอมบี้ล้อม พื้นดินสั่นน้อยๆราวกับแผ่นดินไหวเล็กๆเสี่ยวอู่ที่บนต้นไม้ก็ร้องตกใจ ทางนั้นไม่ถูกต้องมีวัวตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังซอมบี้ดูเหมือนจะควบคุมฝูงซอมบี้ได้ อะไรนะ ทุกคนสะดุ้งพอเสี่ยวอู่แถมว่ายังมีตั๊กแตนตัวใหญ่ลิงที่ใช้พลังพิเศษได้แล้วก็เสือเล็ก เป็นไปไม่ได้สัตว์ธรรมดาจะมีพลังได้ยังไงการฝึกคนยังยากจะไปง่ายๆสำหรับสัตว์ได้อย่างไร เซิงเหลียวขมวดคิ้วกระโดดลงพื้นสรรพชีวิตจากสนามรบต่างดาวมาปรากฏที่นี่ คำว่าสนามรบต่างดาวทำให้ทุกคนขนลุกเพราะนั่นคือเรื่องราวสยองขวัญต่างดาวชีวิตที่ไม่ใช่เลือดเนื้อและสัตว์พลังพิเศษ หากพวกมันเติบโตจนแข็งแกร่งวันนั้นพวกเขาแค่คนจะตันแต่ต้องตายอนาถ ตามผมไปลัดทางข้างๆซอมบี้เยอะเกินอาจมีสิ่งที่เราไม่เคยรู้ระวังถ้าไม่ไหวให้ถอยหนีเข้าใจไหม ทั้ง13นายถือปืน M6 และอาวุธเยือกเย็นเตรียมพร้อมเดินลึกเข้าไปในความมืดมุ่งหน้าไปทางบ้านที่ยังสว่างอยู่ข้างบน ฝูงซอมบี้คำรามใกล้เข้ามาจนหัวยางกับคนอื่นถูกบีบให้จนสุดหน้าบ้านวันนั้นมีเพียงเสี่ยวลู่และเสือขาวบิดเบนการโจมตีวัวซอมบี้ไม่ให้มันผสานกำลังกับฝูงซอมบี้ ลิงสองลิงสามและจินฉานที่เหลือตั้งรับฝูงซอมบี้อย่างต่อเนื่อง ส่วนจินฉานปล่อยคลื่นเสียงชะลอฝูงซอมบี้บ้างแต่เพียงเล็กน้อยพอฝูงชะงักก็ถูกวัวซอมบี้คำรามปลุกให้กลับมากระโจน อูเทียนฉีใช้เปลวไฟสกัดซอมบี้ได้ไม่เกิน5ตัวพร้อมกันหากยิงมากกว่านั้นเปลวไฟจะเจือจางลงเขายังอยู่ระดับหนึ่งต้องใช้มีดหรือขวานจัดการทีละตัว หัวหยางจะอัญเชิญสัตว์ยักษ์มาช่วยแต่ทันใดก็มีพลังสายฟ้าปลดปล่อยมาจากฝูงหลังบ้าน ฝูงซอมบี้ที่โดนสายฟ้าจึงล้มเป็นหย่อมใหญ่ลุกไม่ขึ้นมีน้อยนิดที่ยังยืนสู้ต่อพลังสายฟ้าชัดเจนระดับสอง ใครกันมาช่วยปลดล็อกพลังระดับสองทั้งที่พวกเขาเพิ่งปลุกเสกพลังมาบ้างไม่กี่คน ทันใดเสียงปืนดังขึ้นจากหลังฝูงซอมบี้ตามด้วยเสียงพูดคุย เสี่ยวอู่ใช้อย่างนั้นยิงตัวตายหรือไงหัวหน้าไม่ให้ใช้ปืนเพราะเสียงดึงฝูงซอมบี้มา ฝูงซอมบี้มันรวมกันอยู่นี่แล้วจะให้ยิงเงียบยังไงได้ ไทจือมู่เหอรีบเข้าไปช่วยพวกเขา รับคำสั่งหัวหน้า เสียงปืนดึงฝูงซอมบี้ที่กำลังจะโจมตีหัวหยางกลับไปหมดเหลือเพียงวัวซอมบี้ที่เสือขาวและเสี่ยวลู่กำลังยื้อ หัวหยางหมอบต่ำไม่รีรอสร้างโล่น้ำปกป้องสองชายที่โผล่มาแต่สองกองเปลวไฟจากวัวซอมบี้พุ่งใส่ทำให้น้ำเดือดระอุเปลวไฟกระจายถูกทั้งสองขา พลังน้ำของหัวหยางใกล้หมดขณะที่อูเทียนฉีก็รับคาบเช่นกันการพร่องพลังจะทำให้แพทย์พลังอ่อนแรงแต่เพราะพวกเขาดื่มน้ำวิเศษจากพื้นที่ว่างบ่อยได้รับการฟื้นฟูเร็วจึงเหนื่อยล้าน้อยกว่าคนทั่วไป มู่เหอกับไทจือคือ2ใน13นายที่โผล่เข้ามา พอเจอพลังน้ำถาโถมมาก็รีบอธิบายพวกเราไม่ใช่ศัตรู ทั้งสองคือคนจากทีมของเซิงเหลียวแม้มักจะอ่อนแอที่สุดแต่คราวนี้พลังล่องหนช่วยให้เข้าสนามรบได้ พอรู้ตัวว่าโค้ชฮาลียังปลอดภัยทั้งสองจะพุ่งเข้าไปช่วยแต่ก็ถูกเปลวไฟจากวัวซอมบี้เผาขาอีก บัดนี้ซอมบี้ในฝูงที่เหลืออยู่ไม่มีแรงพอจะบุกผู้อยู่รอดได้จึงเหลือหัวหยางกับเซิงเหลียวบนสนามรบเดียวกับวัวซอมบี้ซึ่งโกรธจัด หัวหยางเห็นสายตาจับจ้องและแววสงสัยในดวงตาของเขาจึงเหลือบตาแล้วมองหน้าอย่างเกรี้ยวกราดหยุดสงสัยได้แล้วรีบไปสิถ้ามันไม่ตายมันก็จะฆ่าพวกเราแกกล้ากล้าหน่อย ในใจเธอสะท้อนว่าน้ำของเราก็ไม่ใช่น้ำทันดาเหมือนกันนะ เซิงเหลียวได้ยินน้ำเสียงของหัวหยางรู้สึกแปลกใหม่แต่ไม่ใช่เวลามาสนใจรายละเอียดจึงปลดปล่อยสายฟ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเข้าใส่วัวซอมบี้มือยังถือมีดพร้อมรอจังหวะจ้วงแทง เขาดูมีพรสวรรค์การรบมาตั้งแต่เกิดรู้ดีว่าจะเรียกความเกลียดชังของศัตรูมาโจมตีได้อย่างไรไม่กี่ครู่วัวซอมบี้ก็กำหมัดไฟโกรธจัดพุ่งมากระโจนใส่เขา หัวหยางฉวยโอกาสพุ่งเข้าไปทางด้านหลังวัวซอมบี้โก่งตัวขึ้นกระโดดพลิกตัวขึ้นหลังมันท่วงท่าสำหรับเธอในชาติก่อนไม่แปลกแต่หลังเกิดใหม่ร่างกายไม่ได้ฟิตเปรียเหมือนเดิมเธอถูกโหนสะโพกโคลงเคลงหลายทีกว่าจะคล้องมือเข้าคว้าสะดือเขาได้ วัวซอมบี้รู้ทันถูกล้อเลยฉายเปลวไฟเดือดโชนกว่าเดิมแต่ดวงตาของมันเหลืออดแห่งความแค้นจากสายฟ้าที่เซิงเหลียวสาดใส่ครั้งก่อนจึงมุ่งตรงหาเซิงเหลียวยิ่งไม่สนหัวหยางอีก หัวหยางอ่อนยิ้มน้ำสีน้ำเงินเข้มรอบตัวเธอช่วยต้านเปลวไฟที่แรงดูร้ายทว่าพลังไฟและพลังน้ำกำลังสู้กันอย่างสูสี เพื่อไม่ตกลงมากด้านหนึ่งมือแนบเขาไว้อีกข้างควงมีดจ้วงแทงตาอีกข้างของวัวซอมบี้ วัวซอมบี้ส่งเสียงคำรามแสบแก้หูกว่าเดิม หัวหยางไม่รีรอฉีดน้ำวิเศษจากพื้นที่ว่างเหมือนโปรยดอกไม้รดใส่เซิงเหลียวและตัวเธอเอง ไอเย็นซ่านซึมซาบเข้าผิวหนังของทั้งคู่ชุ่มเย็นจนคืนสติ หัวหยางเลียหยดน้ำที่ขอบปากดวงตาเปล่งประกายมั่นใจเธอกระชับเขาเอาไว้แน่นและรีดแรงดันมีดให้แทงทะลุลูกตาวัวซอมบี้คาอยู่ไม่ยอมปลด ไฟรอบตัวมันลุกโชนแผ่นดินริมลำธารหลีร้อนระอุ ในเปลวเพลิงตรงกลางอยู่ท่ามกลางความรุนแรงนั้นหญิงสาวร่างเล็กในผ้าคลุมสีน้ำเงินเข้มเคร่งขรึมดั่งนักรบผู้กล้ามือหนายังคว้าสะโพกวัวไว้แน่นดวงตาแหลมคมประหนึ่งแสงดาว เซิงเหลียวมองเธอด้วยสายตาติดตรึงเปรียบดั่งนางเทพประจันบานบนหลังมังกรเพลิงลมหายใจเขาเริ่มสั่นไหว เหล้าโซดาแห่งไฟกับน้ำสองพลังยังคงปะทะ ทว่าเหนียวหน่วงไว้ยากลำบากหัวหยางมือชาไร้แรงเธอหันไปสั่นเสียงฉันรอไม่ไหวแล้วหากดูไม่ได้การเราตกลงอยู่นี่มะ เซิงเหลียวไหวระลอกไฟฟ้าเขี่ยสายลมและเงามืดให้ไหลผ่านเขาเนิ่นนานก่อนตอบเบาๆพลังยังเหลือไม่มากแต่มีบางอย่างฉันยังไม่ได้บอก คำพูดนั้นทำหัวหยางชะงักดวงตาดำขลับของเซิงเหลียวฉายประกายเย็นเยือก พลังสายฟ้าและเงามืดไม่ใช่สองพลังปกติหากบ่งชี้เป็นผู้ใช้สองระบบพร้อมกัน หัวหยางคิดในใจว่าการเกิดมาเป็นผู้ใช้พลังสองระบบยากยิ่งพอๆกับการหยุดไฟวิโรธดังภูเขาเพลิง ทว่าเพลิงแห่งความแค้นยังคุโชนเสียงคำรามสุดท้ายกึกก้องรวบรวมพลังจนฟ้ารุกรำไร ในวินาทีนั้นหัวหยางจับมือเซิงเหลียวแน่นเธอกระซิบปลดปล่อยน้ำสุดท้ายของฉันให้ฉันเถิด เซิงเหลียวผ่อนแรงลงดวงตาแลเห็นความหวังในน้ำเย็นจับใจณฉากไฟและน้ำล้อมรั้วยามนี้ยังไม่ถึงคราที่สายน้ำจะเอาชนะเพลิง อีกไม่ได้แล้วหัวหยางให้สุดใจดวงตาแสงฉายปิติ เก็บเงามืดกับไฟพลังฟ้าลงสู่พื้นฉันจะครองสมรภูมิเซิงเหลียวกัดฟัน เขาผลักแรงน้ำให้ย้อนสาดกลับดูเดือดสายฟ้าสะท้อนกับคลื่นน้ำกลายเป็นประกายระยับ เพลิงที่แล้งโหมกับพลังน้ำแหวกไกวทิ้งแต่เพลิงควันและละอองไอเย็น จนสุดท้ายเพลิงที่ใจกลางดับหายเงามืดปกคลุมตัวกำแพงแห่งไฟก็พังทลาย วัวซอมบี้ยิ่งสิ้นพลังแผ่วพ่นควันที่ปลายจมูกก่อนล้มพับลงสนิท หัวหยางและเซิงเหลียวร้องเฮในใจ ทหารหน่วยรบพิเศษทั้ง13คนที่สกัดซอมบี้ไว้ได้พร้อมกันต่างก้าวออกมาจากฝูง ทว่าเมื่อเห็นทหารสองผู้ใช้สายฟ้าเงามืดกับน้ำร่วมมือปราบอสูรเพลิงหลายคนถึงกับอ้าปากค้าง หัวหยางพิงร่างเซิงเหลียวเธอจ้องเขม็งเขาแล้วค่อยถอนหายใจ ปล่อยฉันลงได้แล้ว เซิงเหลียวยิ้มบางพลันถอดแรงเงื้อมือ หัวหยางตกลงบนพื้นทิ้งน้ำเย็นบนตัวเซิงเหลียวยืดตัว ขอบคุณเสียงเขาแผ่วแต่ดวงตารู้สึกหนักแน่น หัวหยางเหลือบมองเสื้อผ้าเขายังเปียกชุ่มกลิ่นควันไฟผสมน้ำเย็น เธอเบ้ปากฉันเหม็นเขายังไงบอก เซิงเหลียวยู่หน้าแต่เขาซบสายลมและเงามืดในตัวก่อนรับขึ้นเบาๆเรียบร้อยดี หัวหยางถอนใจเหนื่อยล้าแต่ยิ้มบางๆให้เขา เมื่อกลับเข้าบ้านหัวหยางรู้ว่าหน้าหลังบ้านไม่ปลอดภัยเพราะประตูพังหมดจึงสั่งให้เหล่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวยืนเฝ้าในสวนแถมให้เสี่ยวลู่ไปผ่าตัดซากวัวซอมบี้หาแก่นคริสตัลก่อนที่เซิงเหลียวจะอุ้มเธอเข้าบ้าน ลิงสองกับลิงสามพยักหน้าอย่างรู้เรื่องกระโดดขึ้นต้นหลีริมลำธารส่วนเจ้าเสือขาวก็วิ่งตามกลับเข้ามาในสวนใหญ่ของหัวหยางเสี่ยวเจียทิ้งตัวลงบนดินโคลนกลิ้งไปกลิ้งมาจนมิดแล้วหยุดเป็นกองโคลนก้อนกลม ภาพหัวหน้าอุ้มเด็กสาวพื้นเมืองเข้าประตูบ้านทำให้13นายทหารหน่วยรบรอบตัวอ้าปากค้างเพราะหัวหน้าที่ไม่เคยสนเรื่องผู้หญิงกลับอุ้มเด็กสาวโผล่เข้าหาแล้วยิ้มแตกล้นหน้า เมื่อมาที่โลกนี้พี่ผมไม่เคยยิ้มเลยนะใครๆก็คิดในใจ ยิ่งจะขำที่เด็กสาวธรรมดาคนนี้กลับควบคุมสัตว์ต่างดาวได้แม้แต่ตาเธอในอ้อมกอดหัวหน้าก็ย่ำแย่ระคนไม่พอใจ เซียวอูเป็นคนเดียวในการลาดตระเวนกับเซิงเหลียวที่รู้จักสิ่งมีชีวิตต่างดาวเหล่านี้จึงเหลือบมาถามหัวหยางด้วยสายตาเคร่งเครียด คุณหนูสัตว์เลี้ยงเหล่านี้มาจากไหน หัวหยางเหลือบมองเซิงเหลียวหนึ่งทีแต่ไม่ตอบจนเซิงเหลียวส่ายหน้าแทนว่า พื้นที่ว่างของเธอเอง หัวหยางเบ้ปากหัวไม่อยากสนใจใครอีกทั้งนั้น เพราะรู้ว่าเซิงเหลียวคือพ่อของเหมิงหมิงเธอจึงอึดอัดจะใกล้เขาเกินไปหากเขารู้ว่าเธอมีลูกอยู่คงทำให้ชีวิตเธอต้องหลบหลบซ่อนๆขณะนั้นพ่อแม่ของหัวหยางกลับเดินเข้ามาในห้องรับชาไว้สองถ้วย แม่ก็เห็นฉันถูกไฟถล่มมาคุณยังชงชาให้เขาอีกหรือ ลีเซียววี่ไม่ปิดบังความรู้สึกที่เห็นสายตาอ่อนโยนของทหารหนุ่มส่งมาสู่ลูกสาว ชงเถอะใครจะว่าอย่างไรเขาก็มาช่วยเรา หัวหยางคิดในใจว่าแม้ไม่มีพวกเขาเธอก็คงฆ่าซอมบี้ได้อยู่ดี บรรดา9ทหารหน่วยรบพิเศษนั่งประจำที่ซอมบี้วัวถูกชำแหละในสวนส่วนมู่เหอกับไทจือซึ่งบาดเจ็บคาที่พังพินาศก็ถูกวางรอความช่วยเหลือ หัวหยางเลิกคิ้วมองเซิงเหลียวว่าสองคนนี้ขาไม่เข่าและน่องเผาแทบไม่เกรียมด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ตอนนี้ก็ชดใช้ไม่ได้แล้วนะ เซิงเหลียวพยักหน้ามีวิธีหรือ หัวหยางกัดฟันถ้าคุณไม่ปล่อยฉันลงพวกเขาก็พิการตลอดชีวิตแต่เธอไม่ได้บอกว่าหากมีน้ำวิเศษพอกพลังของเธอสามารถคืนเนื้อคืนหนังให้ได้หมด เซิงเหลียวหันดูมู่เหอกับไทจือที่หน้าเขียวกระดำแต่หน่วยรบพิเศษเหล่านี้รู้ดีว่าที่ชูนิ่งสู้มาไม่ส่งเสียงบ่นใดๆคือเกียรติของนักสู้ ได้ช่วยพวกเขาเถอะ เซิงเหลียวค่อยปล่อยมือปล่อยให้หัวหยางพับขาแล้วทรุดตัวลงพอร่างเธอเริ่มเซเขารีบโอบไหล่เธอไว้จนแน่น หัวหยางเบ้หน้าไม่พอใจที่ถูกเขาช่วยแต่ยอมให้สักพัก สายตาเซิงเหลียวเต็มไปด้วยความห่วงใยที่เขาไม่ทันรู้ตัว จากเด็กสาวผู้อ่อนโยนอันตรายยามถูกใช้ยากลายเป็นร่างเล็กทรงพลังยามต่อสู้ทั้งสองบุคลิกทำให้เขาพวักพวนในหัวใจ หัวหยางเบือนหน้าปล่อยฉัน ทหารหน่วยรบ12นายเงียบหมดนึกว่าหัวหน้าจะกำราบเด็กดื้อแต่โผมองกลับมีรอยยิ้มเจือน ไม่ได้แกช่วยเขาไว้ พวกทหารรีเสนอหัวหน้าพวกเธอช่วยชีวิตเราถ้าพี่ของเรามิให้อภัยเขาคงแย่ พวกเราเป็นผู้ชายไม่กล้าทะเลาะกับเด็กสาวหรอกครับ หัวหยางมึนตึ๊บไม่เข้าใจสายตาทหารเหล่านั้นจนเซิงเหลียวขมวดคิ้ว อยากมองอีกก็ไปยืนเฝ้าที่เดิมเลย คำพูดนั้นทำให้ใครต่อใครตาโต้รีบผละออกไปเงียบๆทหารที่เหลือเพียง6คนรวมมู่เหอกับเทจือจึงให้เซิงเหลียวหาทางรักษาพวกที่บาดเจ็บก่อน อูเทียนฉีกับหัวหยางเดินไปหยิบแก่นคริสตัลจากกระสอบที่ข้างบ้าน พวกนี้คือแก่นที่ขุดมาทั้งหมดแล้วอูเทียนฉีพูดพร้อมเทคริสตัลใส่มือหัวหยาง เขายังยื่นแก่นก้อนเดียวที่เสี่ยวลู่ผ่าได้จากสมองวัวซอมบี้ให้เธอเก็บไว้ให้ดี หัวหยางเห็นมันเปื้อนสมองและเลือดเกลื่อนนิ้วอย่างขยะแขยงแต่เพราะพลังเกือบหมดจึงเรียกน้ำวิเศษจากพื้นที่ว่างมาล้างคริสตัลทุกก้อน แล้วหยิบแก่นวัวซอมบี้ก้อนนั้นออกมาดู มันเป็นผลึกสีแดงสดอัดแน่นด้วยพลังไฟระดับ3พร้อมกลิ่นกรดกัดกร่อนเฉียบคม แก่นนี้หากให้ผู้ใช้ไฟดูดซาบจะทำให้เปลวไฟของเขามีฤทธิ์กัดกร่อนเพิ่มวิถีโจมตีได้อย่างพลิกเกม หัวหยางรีบเก็บแก่นก้อนนั้นลงพื้นที่ว่างแล้วหันไปเซิงเหลียว พวกเราฆ่าซอมบี้มาก็เยอะเธอควรได้ส่วนแบ่งด้วย เซิงเหลียวมองหัวหยางอย่างสนุกไม่ต้องหรอกแกเอาไปหมดเลย หัวหยางดีใจใจกว้างแล้วหยิบขวดน้ำวิเศษที่พื้นที่ว่างส่งมาให้เขาเป็นกลุ่ม พวกคุณจิบรับการรักษาก่อนแผลหนักก็ดื่มมากหน่อย จากนั้นเธอพับขานั่งลงดูดซับพลังจากแก่นคริสตัลทีละก้อน เซิงเหลียวไม่สนคริสตัลหรอก เมื่อเห็นขวดน้ำวิเศษวางอยู่จึงรับไว้แล้วมองหัวหยางอย่างซับซ้อน